จากนั้นจะพาคุณผู้ชมไปดูเรื่องราวของโรงเรียนเทศบาลเขาท่าพระชัยนาทนะคะ เขามอบโอกาสให้กับเด็กๆนะคะซึ่งเป็นเด็กนักเรียนหญิงลูกหลานของชุมชน ได้ฝึกฝนกีฬาวอลเลย์บอลเพื่ออนาคตของตัวเอง แล้วก็เป็นการใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ด้วย ไปติดตามได้จากรายงานชิ้นนี้ค่ะ
วอลเลย์บอลถือเป็นกีฬายอดนิยมของคนไทย เด็กและเยาวชนต่างหันมาสนใจเล่นกีฬาชนิดนี้ และทุกคนวาดฝันอยากติดทีมชาติเหมือนกับรุ่นพี่ สถานศึกษาระดับรากหญ้าหลายแห่งกลายเป็นศูนย์ฝึกกีฬาลูกยาง ผลิตนักกีฬาป้อนเข้าสู่วงการวอลเลย์บอลอาชีพอย่างเป็นระบบ แต่ก็มีบางโรงเรียนที่เลือกจะฝึกสอนนักตบลูกยางอย่างถูกวิธี เพียงเพื่อการออกกำลังกาย และให้ลูกหลานได้ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์สูงสุด เช่นโรงเรียนเทศบาลเขาท่าพระอำเภอเมืองจังหวัดชัยนาทแห่งนี้ ให้โอกาสเด็กท้องถิ่นในระดับประถมศึกษาที่สนใจเข้ามาฝึกทักษะวอลเลย์บอลและส่งแข่งขันในระดับประเทศ สร้างเสริมประสบการณ์ชีวิต หากเด็กคนไหนมีแวว ก็จะส่งต่อไปสู่อะคาเดมี่ที่ฝึกเด็กเพื่อความเป็นเลิศต่อไป โครงการนี้มีมาอย่างยาวนานร่วม ยี่สิบ ปี เกิดจากความร่วมมือของหลายฝ่ายทั้งชุมชน โรงเรียน และผู้ปกครองช่วยกันสนับสนุนค่าใช้จ่าย และค่าอาหารตลอดจนอุปกรณ์ต่างๆ มุ่งหวังให้เด็กหญิงในชุมชนได้เล่นในกีฬาที่ชื่นชอบ
ก็เล็งเห็นความสำคัญของเด็ก เพื่อว่าส่งเสริมให้เด็กเนี่ยมีการห่างไกลยาเสพติด แล้วก็ไม่ไปมั่วสุมอะไรหลาย ๆ อย่าง แล้วก็เพื่อส่งเสริมสุขภาพให้เด็กด้วย พี่เองอะพี่สนับสนุนในเรื่องของงบประมาณของรัฐไม่ได้ พี่ก็จะสนับสนุนในเรื่องของทรัพย์ส่วนตัวเงินส่วนตัวในเรื่องของ บางทีก็ค่าอาหารหรือว่าค่ารางวัลก็แล้วแต่ว่าทางท่านผอ.จะไปประสานว่าอยากได้อะไรเนาะก็ทำเท่าที่ความสามารถของของเราทำได้อะค่ะ
เบื้องต้นเลยหวังว่าเด็กจะใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ นอกจากนี้ก็ฝึกในเรื่องของทักษะในเรื่องของรักการออกกำลังกายอย่างนี้ก่อน แต่ถ้าเด็กสามารถไปต่อได้ก็คุยกับโค้ชว่าก็จะสนับสนุนเต็มที่ให้ไปต่อในระดับที่เขาจะสามารถพัฒนาไปได้ นะคะ เด็กเด็กจะสมัครใจเด็กรักที่จะเล่นด้วย ในตรงนี้ก็เด็กก็สามารถที่จะพัฒนาต่อยอดได้เรื่อยๆ เพราะว่าทำอย่างนี้มาเป็นสิบกว่าปีแล้ว ในส่วนของโรงเรียนเทศบาลเขาท่าพระทั้งวอลเลย์บอลในร่มแล้วก็วอลเลย์บอลในชายหาด
การฝึกสอนเด็กหญิงในรุ่น สิบสอง ปีของโรงเรียนเทศบาลเขาท่าพระเป็นไปอย่างเข้มข้น โดยอาศัยเวลาว่างหลังเลิกเรียน ฝึกสอนเด็กภายในโรงยิมของโรงเรียน ผลงานที่ผ่านมาประสบความสำเร็จตามเป้าหมาย สามารถส่งเด็กไปแข่งขันในกีฬาองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในระดับประเทศอย่างต่อเนื่อง
นอกจากเราฝึกทักษะในการเล่นวอลเลย์บอลแล้วเราก็ยัง ฝึกให้เด็กนั้นมีระเบียบวินัยนะครับเด็กระเบียบวินัยเพราะว่าถ้าเด็กไม่มีระเบียบวินัยนั้นนะครับเราก็ไม่สามารถที่จะพัฒนาการเล่นวอลเลย์บอลได้นะครับโดยรวมก็เราก็พอใจนะครับเพราะว่าเด็กของเรานั้นนะคือเรา สร้างเด็กมาจากเด็กเล็กๆตั้งเด็กตั้งแต่เด็กป ปสองปสามนะครับแล้วก็ เราเด็กเราไม่ได้กินนอนนะครับก็ ภูมิใจตรงที่ว่าเขาสามารถที่จะไปเล่นกับทีมที่ที่ที่ทีมใหญ่ๆได้นะครับแล้วก็สามารถที่จะไปเล่นในระดับภาคในระดับประเทศได้ในกีฬา ขององค์กรองค์กรองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นครับ
โรงเรียนเทศบาลเขาท่าพระอำเภอเมืองชัยนาทถือเป็นตัวอย่างที่ดีของการนำกีฬามาสร้างชุมชนแห่งความสุข สร้างสังคมที่เข้มแข็ง และสนับสนุนเยาวชนในพื้นที่ออกกำลังกายห่างไกลยาเสพติด ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์สูงสุดอย่างแท้จริง เอกชัยเชื้อรบถ่ายภาพ นิติพันธ์สมบุตรรายงานครับ
ขอบคุณคุณนิติพันธ์ด้วยนะคะวันนี้คุณนิติพันธ์ทำงานหนักนะสกู๊ปสองตัว
อ่ะแต่ว่าเดี๋ยวลุยที่จันทบุรีต่อ
ค่ะ
นะครับ